นี่ ấy? ภาพที่เห็นตรงหน้า AI เห็นด้วยเลยเดี๋ยวเซิร์ชเลยเหรอเซิร์ชได้เลยใช่ไหมรูปภาพใน Google Photo ของเราทั่วไปเลยใช้ AI g e นเข้าไปเลยครับได้รูปภาพ 3D วิดีโอ 3D เลยนี่มี Go to Immers ยใช้ใช้ AI ได้คุ้มเป็นแว่น VR ที่ใช้ AI ได้คุ้มที่สุดครับตอนนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเราก็คงจะได้เห็นข่าวกันแล้วนะสำหรับการเปิดตัว Samsung Galaxy XR นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราไปรีแคปกันดีกว่าว่าคลิปการเปิดตัวเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีแคปกันอีกรอบหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ดูไปดูพร้อมกันเลยครับโอเคแล้วนี่คือคลิปการเปิดตัวของเขานะครับ Introducing Galaxy XR พร้อมแล้วไปไปดูพร้อมกันครับ ดูหรูมากครับดูแพงมากครับสวย g a l โปรเจกต์หมูหันนั่นแหละครับผมก็มาในชื่อว่า Samsung Galaxy X R นะครับผมข้มางหลังเป็นบิดเางที่เราเคยหาข้อมูลกันไว้ก่อนหน้านี้ครับแต่ของจริงดูสวยมาก ผมจริงจากในคลิปเนี่ยนะที่ออกมาเป็นโปรดักต์ดูสวยมากและนี่ดูคุยกับเจอมีนายได้ครับซึ่งก่อนนั้นนี้ยมันก็มีแหละไอ้พวกกันเนี้ยแต่อันนี้คือยัดเข้ามาในเครื่องเลยด้วยความที่เป็นซัมซุงเอกับ Google ครับสวยดูสิทุกคนดูเทคโนโลยีมากดูไม่ดูไม่ทึ่ม ดูเทคโนโลยีอ่ะดูล้ำสมัยดูแฟชั่นครับคุ้กับ A.I. ไอเจมินายได้เลยสั่งเจมินายได้ด้วยครับสั่งเจมินายได้เลยให้เขาทำถามเจมินายได้เลยด้วยเก๋อันนี้อันนี้เก๋อันนี้เก๋เลยครับสำหรับแว่นวีอารที่มาในยุคนี้นะ ส่วนเรื่องเอนเตอร์เทนเมนต์นี่เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับแต่ว่าแว่นเจนใหม่มาความคมชัดมันก็จะดีขึ้นอยู่แล้วอันนี้ดูเป็นหน้าจอแบบปกติครับแบบ f l a แบบแบนหน้าจอแบน 4K เป็นจอ 4K เรียบร้อยแล้วครับ Spatial Audio เ,เ,ออเหมือนกันนอนได้ด้วยเหรออันนี้ผม ไม่น่ใจนะว่ารูปร่างแบบนี้มันจะนอนได้ Google Photos อ Google Photo เป็น 3D เหรออาคลิปก็เป็น 3D ให้ด้วย <c oughs> What's the history of Kongi? Kongi has been around a really long time, and it's a popular Korean game. เดี๋ยวเราสามารถเซิร์ชเลยเหรอเซิร์ชได้เลยใช่ไหมสุดยอด โอเคอันนี้ก็เป็นเอนเตอร์เทนเมนท์ที่รู้จักกันอยู่แล้วครับแด้จอใหญ่ e n t e อ t เทนเมนต์ครับอย่างที่เรารู้กันสวยมันดูมันดูแฟชั่นอ่ะทุกคนดู โอเคนะครับหลังจากที่ดูไปมีบางอย่างที่น่าสนใจครับที่แรกผมคิดว่ามาในเจนเนี้เป็นแว่น VR ในเจนใหม่เนี่ยมันควรท,ที่จะมีอะไรให้ว้าวแต่ตอนที่เราดูสเปคมันอาจจะยังเฉยๆแต่พอเรามาเจอตัวอินโทรดิวตัวนี้มันน่าสนใจครับเดี๋ยวเราไปรีแคปกันดีกว่าว่ามีจุดไหนบ้างที่ผมชอบมาดูกันอย่างแรกเรามาดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยครับดีไซน์สวยดีไซน์คือมันล้ําสมัยอะ่ะถ้าเทียบกับในแว่น VR ครับมันคือสไตล์เดียวกับ Vision Pro ที่แบบออกมาแบบล้าๆดูล้ําสมัยอะ่ะดู ูเป็นแฟชั่นนะแล้วก็มี Snapdragon XR2 Plus Gen2 ที่เราเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับในการส่องสเปคสิ่งที่ผมชอบเลยคือมันมี AI อยู่ในเครื่องยัดมาให้ในเครื่องแล้วเราไม่ต้องไปไม่ต้องเปิดแอป,ปเพิ่มอะทุกคนเข้าใจไหมเราคุยกับ Gemini ได้เลยผ่านแอป,ปนู่นนี่นั่นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกคู่แข่งของเขาอย่างพวก Meta Quest หรืออะไรก็เคยทำมาแล้วแต่ว่ามันค่อนข้างยุ่งยากมันไม่ได้แบบเตรียมพร้อมมา หรับ Product แต่ตัวนี้คือยัดเข้ามาใน Product ให้เลย Google Map ทุกคนดู Google Map ของจริงไม่น่าจะประมาณนี้หรอกก็คงจะเป็น Street View คิดว่าครับแต่ที่ชอบเลยคือเราสั่งการ Gemini ได้ด้วยให้ Gemini ช่วยแล้วก็ถาม Gemini เรื่องต่างๆหรือพาเราไปในที่ต่างๆอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งเลยชอบเลยครับอันนี้ส่วนเรื่อง Entertainment อันนี้ผมก็มองว่าทั่วๆไปครับก็เป็นสิ่งที่แว่นวทําได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าสเปคเขาจะดีขึ้นจอจะชัดขึ้นนะครับก็แว่นจนเก่าก ความชัดไปถึง 4K ต่อตาหนึ่งข้างเลย Spatial Audio ในนี้สเปคของเขาเขาบอกว่าจะเป็นลำโพง2ตัวที่เป็น Spatial Audio ซึ่งในนี้นผมไม่ไม่แน่ใจจริงๆว่าสรุปแล้วมันจะต่างกับ Spatial Audio แบบ Speaker ์อันเดียวยังไงแต่ก็ต้องรอของจริงเปิดตัวอีกทีครับในตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าภาพที่เขาถ่ายใน Google p h o t o ที่กลายเป็น 3D เนี่ยอันนี้เกิดจากการที่ Gen AI ออกมาให้เป็น 3D หรือว่าจะต้องเป็นภาพที่ถ่ายแบบ 3D เข้ามาก่อน วมถึงวิดีโอด้วยซึ่งในนี้ผมผมยังไม่ชัว์นะจากที่ดูในคลิปย้ำดูหลายรอบอาจจะยังยังไม่ชัว์แต่สิ่งที่ผมชอบเลยคือการที่เขาอิมเมอร์ตรงนี้ตรงนี้ที่ผมชอบมากๆของซัมซุงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่มันน่าสนใจในมือถือเลยก็คือการที่เราวงที่อ็อบเจกต์หรือสิ่งของต่างๆเราสามารถเซิร์ชได้เลยและสิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือการที่แว่น VR เราสามารถมองของที่อยู่ตรงหน้าและเราสามารถวงเพื่อเซิร์ชได้เลยคือมันเจ๋งมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ประสบการณ์การที่เราใช้แว่น VR บางทีเราจะไม่รู้สึกว่าโลกของแว่น VR กับโลกความเป็นจริงมันอิมเมอร์เป็นสิ่งเดียวกันมันจะมีบางอย่างขั้นกันอยู่ที่ทําให้เรารู้สึกว่าภาพที่เราเห็นในแว่น VR มันเป็นสิ่งที่มันซ้อนขึ้นมาไม่ใช่โลกความเป็นจริงอย่างเช่นบางทีที่เราแบบว่าอ่าเข้าแอปนูน่นแอปนี่อยากสแกน QR Code เราเห็น QR Code อยู่ตรงหน้าเราแล้วอะแต่เราไม่สามารถสแกนมันได้เรามีมือถืออยู่เราไม่สามารถเอามือถือไปสแกน QR Code ที่เรามองเห็นอยู่ตรงหน้าได้คนเข้าใจไหมแต่ฟังก์ชันงนี้มันทําให้โลก ความเป็นจริงกับโลกในแว่นมันเชื่อมข้อหากันครับภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เราเห็นสิ่งของเราสามารถวงได้เลยในสิ่งของที่เราเห็นและเซิร์ชขึ้นเลยผมคิดว่าอันนี้เวิร์กคือเอากล้องของแว่น VR มาใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากกว่าแค่การมองเห็นภาพสภาพแวดล้อมข้างนอกทุกคนเข้าใจไหมเราสามารถทําอะไรกับภาพที่เราเห็นในแว่นเราได้ผมว่าฟังก์ชันนี้ดีไม่ดีในอนาคตน่ะถ้าเกิดเราเจอ QR Code ในโลกความเป็นจริงเราสแกนปุ๊บขึ้นมือถือเลยก็ได้อาจจะต้องเชื่อมของซัมซุงหรื ก็ว่ากันไปหรือว่าถ้ามี Android อันอื่นขึ้นมาปุ๊บขึ้นเหมือนกันก็ก็เป็นไปได้ครับแบบนี้คือคือเวิร์คคือดีเข้าใจไหมคือเราสามารถเช้กล้องจากแว่นของเราแล้วอะในการเซิร์ชหาของย่างีง้เจอ QR c o d e สบายหรือแม้กระทั A ่ง QR Code ที่มันอยู่ในแว่น VR ไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริงอะคนเราใช้แว่นของเราเซิร์ช QR Code ไปอะและให้มันเด้งเข้ามือถือไปเลยผมว่ามันก็ทําได้แบบนี้ไม่แน่รอดูว่าเปิดตัวจริงออกมาเขาจะทําได้หรือเปล่าแต่ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทําให้โลก จริงกับโลกในแว่นนะมันเชื่อมเข้าหากันครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบและตื่นเต้นมากนะชอบไอเดียนี้มากเลยอันนี้เราก็เสิร์ชหาของแล้วเราก็คุยกับเจมินายไปพร้อมกันด้วยได้ครับอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งส่วนอัื่นผมว่าก็ท,ทั่วไปที่แว่น VR ทําได้โอเคหลังจากที่ดูไปนะครับอย่างที่บอกจะชอบอยู่หลักๆคือ2อย่างก็คืออย่างแรกเราสามารถคุยกับเจมินายได้เลยนะครับเหมือนกับการที่เราแบบอ่าเข้ามือถือนะครับแล้วเป็นการคุยกับเจมินายผ่าน voice mode หรือว่าถ้าเกิดเป็น chrome ในคอมเรา ก็โทรคุยกับเจมินายอันนี้เราสามารถทําได้เลยและเจมินายเห็นภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเลยอันนี้อันนี้มันแบบล้ํายุคมากๆนะครับมันเป็นอะไรที่ทําให้เราได้เห็นว่า,า AI ของเราอะมองเห็นโลกของเราจริงๆแล้วโดยที่เราไม่ต้องถือกล้องส่องอะทุกคนมันมันก้าวข้ามไปยุคหนึ่งแล้วอะยุคที่เราแค่มองเห็นสิ่งนั้นแล้ว AI มองเห็นสิ่งนั้นด้วยอะมันมันน่าตื่นเต้นมากครับอันนี้กับสิ่งที่2ก็คือการที่กล้องที่เราเห็นผ่านแว่น VR มันสามารถ เอาไปใช้ประโยชน์มากกว่าการที่มันเห็นคือถ้าเกิดเป็นแว่น VR รุ่นเก่าๆภาพที่มันอยู่ในแว่นคือภาพโลกที่อยู่ในแว่นโลกภายนอกคือโลกภายนอกมันไม่เชื่อมกันมันจะมีเส้นตรงกลางแบ่งกั้นกันไว้อยู่แต่ว่าอันนี้เขาทําให้โลก2โลกนี้ยมันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วครับโลกในแว่นเราสามารถมองไปโลกข้างนอกได้หาของข้างนอกได้เลยกดวงกลมหาได้เลยอันนี้อันนี้เจ๋งมากที่ทำให้ผมตื่นเต้นนะครับก่อนหน้านี้นที่ผมหาเฟกยังไม่ตื่นเต้นเจออันนี้เข้าไปตื่นเต้นเลยหรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดโลก ในแว่น VR เราเจอ QR code อ่ะเราอาจจะมองที่ QR code แล้วส่งเข้ามือถือได้เข้าใจไหมเพนพอยต์ pain เนี่ยสำคัญมากครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราเจอภาพอะไรในแว่น,วน VR ของเราอ่ะเรากดแคปแล้วเราให้เจมินายส่งเข้ามือถือหรืออะไรผมว่าคอนเซ็ปต์มันไม่ได้ยากแล้วถ้าเกิดเริ่มต้นมาแบบนี้ได้นะผมคิดว่าเขาก็คงทําแล้วแหละเพราะว่าเป็น VR ในเจนที่มาทีหลังเพื่อนมันก็ต้องหาเพนพอยต์ของเขาแล้วก็แก้เพนพอยต์ point. เข้าใจไหมอืมแต่เรื่องราคาที่เปิดตัวเราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าราคาของเขา สูงสูงเลยนะครับราคาอยู่ประมาณ0 0 0 0ืนนะครับซึ่งเป็นราคาที่ไม่ใช่ราคาไทยน,นะไม่รู้ว่าราคาไทยมาจะมาที่เท่าไหร่นอกจากคลิปเปิดตัวอันแรกแล้วนะครับก็จะมีตัวไกด์เดโม่ด้วยเรามาส่งไกด์เดโมไปด้วยกันดีกว่าครับปะอันนี้ผมจะไม่ได้ให้ดูเต็มๆแล้วกันนะครับอันนี้จะตัดช็อตสําคัญไปให้อูภาพสวยมากทุกคนสวยแบบสวยตะโกนเลยอ่ะภาพสวยตะโกนเลยดับเบิลแท็บเพื่อเข้าออกโหมดพาส์ทูครับซึ่งก็เป็นฟังก์ชันที่ เมตาเ e s t ทําไว้ดีอยู่แล้วครับแล้วก็แว่น VR รตัวอนึ่งทาตาม Handtracking ครับอันนี้ก็ทั่วไปครับเปิดโฮมขึ้นมา Android นี่คือ Android เลยครับมือถือ Android เครื่องหนึ่งเลยอยู่บนตาของทุกคน Hand Tracking ก็เหมือนที่รุ่นพี่เมตาเ e s t ทาเอาไว้ครับอ่าไม่มีอะไรมากเป็นคลิปแนะนําการใช้แว่น VR สําหรับคนเริ่มต้นละกันสําหรับใครที่เคยใช้แว่น VR อยู่แล้วก็จะใช้เป็นอยู่แล้วอ่าปรับอะไรได้เหมือนกับมือถือเลยมันก็มือถือเลยครับใช้งานง่ายแน่นอนใครใช้ มือถือ Android อยู่แล้วใช้เป็นแน่นอนครับกดปุ่มเพิ่มเสียงค้างเพื่อเรียกเ e m i n าโอเคเรียก Gemini ง่ายด้วยไม่ต้องไปจิ้มกดบนหัวเลยครับเรคคอร์ดได้เลยด้วยแชร์สกรีนได้ด้วยครับก็เหมือน MetaQuest ที่ MetaQuest ทําไว้ดีอยู่แล้วนะครับดูดีเลยหร,หรือไม่รู้ว่าในแบบหลอดหรือเปล่า Part2 and AI นี่ ทุกคนภาพที่เห็นตรงหน้า AI เห็นด้วยเลยเองที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ oh, <my> เจ๋งมากโลกภายนอกเชื่อมกับแว่นโลกในแว่นเชื่อมกับโลกภายนอกเป็นโลกเดียวกันสักทีครับสุดยอดอันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งมากฟังก์ชันนี้ผมชอบมากอ่ากดค้างเรียก Google ได้หาของอันนี้เราเห็นในคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับ สั่งเ e มี n i ให้เรียกแอปนูนี้นั้นขึ้นมามเปิดอันนี้ขึ้นมาเลยครับ Google Map Immersive View ดูซิของจริงจะเป็นไง Immersive View โ oh. อ้ดูดีดูดีเลยดูดีเลยครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นมุม Street View ท,ที่เราคุ้นเคยกันอ่าใช่เลยจะไม่รู้ว่าภาพจะชัดแจ๋วขนาดนี้ไหมนะครับ เขาไปดูในตาจริงครับว่าภาพจะชัดแจ๋วไหมคิดว่าไม่น่าจะแจ๋วเพราะมันเป็น Google Street View อยู่แล้วอยกเว้นว่าเขาจะยกเครื่อง Google Street View ขึ้นไปด้วยก็จะเป็นงานยางานช้างอยู่แนละหาร้านหาร้านอันนี้ก็ปกติฮะ g o i n s i d e อ่าก็เอาพวก Google Street View มาใช้แหละครับผมก็จะมีร้านบางร้านที่เป็นรูปภาพแบบ 3D ไว้ให้ YouTube with AI ดูซิ AI จะช่วยเราในเรื่อง YouTube ยังไงบ้าง สั่งให้เปิด 3D VR ใน YouTube อันนี้ก็เป็นปกติทั่วไปนะครับในของ VR ก็ประมาณนี้ถือว่าถูกต้องครับ อ่าเซิร์ชได้เลยด้วยคำสั่งเสียงคือแบบเราแค่ใส่แว่นอะ่ะเราเราไม่ต้องขยับมือแล้วอะ่ะ AI ทำให้หมดเลยอะ่ะแค่สั่งเลยอะ่ะโคตรเจง๋งอันนี้ดีจริงครับดูดิทุกคนดูอ่ะในในแบบนั่งเฉยๆเลยอะ่ะแทบไม่ขยับเลยทุกคนมันล้ำมาก Entertainment with x r Netflix อันนี้ก็ปกติครับจับที่มุมขยายเหมือนกับไม่ต้องเควสเลย Converting รูปภาพและวิดีโอ3 d หมายความว่าใช้ AI Gen นะครับรูปภาพใน Google p h o t o ของเราทั่วไปเลยใช้ AI Gen เข้าไปเลยครับได้รูปภาพ 3D วิดีโอ 3D เลยนี่มี Go to i m m e r s e สุดยอด b r o w o ดีมากดีจริงๆอันนี้ แต่ภาพที่ได้ก็คงจะไม่ได้มิติมากอารมณ์น่าจะคล้ายๆกับไอ้น,นี่ครับตัวที่ MetaQu e s t เคยทําไปเป็นตัว IG ที่ทําเป็น IG i m m e r ที่เอารูปภาพ i m m e r มันจะมีความแบบว่านูนขึ้นมานิดหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้ดูเป็นมิติมากขนาดนั้นแค่ดูเหมือนแบบว่า,วา,าถ้าเกิดเป็นภาพคนยืนก็จะเห็นคนยืนออกมาเป็นมิติขึ้นมานิดหนึ่งแต่ภาพมันก็จะดูน่าสนใจขึ้นก็ใช้ได้ใช้ได้ทํางานข้ามแพลตฟอร์มครับเดี๋ยวมาดูกัน P C Link Galaxy Book อ่าง่ายไม่ต้องเสียบอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ PC Link น่าจะเชื่อมต่อกับอ่า Wi-Fi นะคิดว่าไม่ก็ Bluetooth แต่คิดว่าน่าจะเป็น Wi-Fi อาจจะต้องเป็น Wi-Fi เดียวกันด้เอาแต่ในจอมันหายไปเลยด้วยครับในจอ PC หายไปเลยภาพมาขึ้นที่ตรงนี้อย่างเดียว อใช้ใช้ AI ได้คุ้มเป็นแว่น VR ที่ใช้ AI ได้คุ้มที่สุดครับตอนนี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีเดียวที่ใช้ AI ได้คุ้มที่สุดแล้วตอนนี้คุ้มมากกว่าคอมคุ้มมากกว่ามือถือที่ใช้ AI ครับตัวนี้ใช้คุ้มแบบคุ้มจัดเลยอ่ะคือคุณใส่แว่นคุณไม่ต้องขยับไปไหนแล้วอ่ะคุณไม่ต้องขยับตัวไม่ต้องขยับนิ้วด้วยซ้ำแต่ยังไม่เห็นตอนทํางานเท่าไหร่เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูคอนโทรเลอร์กันดีกว่าครับคลิปนี้เขาพูดถึงคอนโทรเลอร์กันด้วยคอนโทรเลอร์ยังเป็นแนวแว่น VR ทั่วไปนะครับ คอนโทรลเลอร์มีปุ่มฝั่งละสองหรสามปุ่มไม่เยอะมากมายปกติทั่วไปครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นตาเป็นพิเศษ,ษอม,มีปุ่มตรงนิ้วก้อยให้ด้วยเหรออ๋อไว้ดึงแบตออกเอเคนั้นอันนี้ก็ปกติไม่มีอะไรมากครับก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็หน้าตาของแว่นออไอตัวคอนโทรลเลอร์ของเขาก็ทั่วไปแทบไม่ต่างจากเดิมมากมีปรับเล็กๆน้อย,อ,ยอ่าตรงนี้เป็นเรื่องของการทํางานนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อยหนึ่งอ่า ต้องเปิดบลูทูธเปิด Wi-Fi นะครับแล้วก็ต้องเป็น Account เดียวกันอ่าใช่ซัมซุงแอคเคาท์เดียวกันพูดง่ายๆนะครับอาจจะต้องเป็นของซัมซุงคิดว่านะคิดว่าคล้ายๆกับ Apple <laughs> เปิดโหมดให้โทรเข้าแว e นวีอาร์ได้เลยภาพที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้แต่นี้เป็นกราฟิกนะครับมีอยู่แล้ว2 w i วินโดว์กำลังทํางานอยู่คนโทรมารับได้เลยคุยได้เลยเปิดในคลิปนี้เราเห็นว่าเขาเปิดด้วยกัน5หน้าจอนะเป็น3หน้าจอหลักคล้ายๆกับเมโทรเวสแล้วก็มีรองมาอีกสองไม่แน่ใจว่าเปิดได้ สูงสุดทหน้าจออันนี้อันบ็อกซิ่งอยากเห็นหน้าตาของจริงเขาครับดูบางดูเบามากทุกคนแต่น้ำหนักก็ไม่น้อยนะครับประมาณ500กว่ากร,รมัมอ่ามีฝาครอบเปิดได้ปิดได้แล้วตัวกระจกของเขาจะเป็นกันแสงระดับหนึ่งอยู่แล้วครับเป็นไลท์ชิล แมกเนตเชื่อมตรงหัวตรงนี้จะได้ถอดไปล้างง่ายๆครับตรงนี้บิดปรับระด,ดับดูแฟชั่นมากหน้าตามันเหมือนมันเบาวกว่า500เลยทุกคนดิฟเซนเซอร์แท็กอยู่ตรงกลางครับวัดความลึกตื้น i าแท็กมี v o ท์แท็กสายมาเสียบ ก็ยังเป็นกราฟิกอยู่ดีถึงจะบอกว่าเป็นอันบ x ็อกแต่ก็ยังดูเป็นกราฟิกอยู่ดีครับ ประมาณนี้เนี่ยครับน้ำหนัก543กร,รมัมคนเห็นไหม5้3กร,รัมครับหนักนะถือว่าหนักโอเคครับนี่ก็จะเป็นโดยรวมนะครับที่ทาง s a m s u n อ Official เขาได้ปล่อยข้อมูลออกมาครับแล้วก็คลิปเราก็ได้ดูกันไปแล้วและทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับผมผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับแล้วมันเรียกว่าก้าวไปขั้นเป็น VR next gen เลยที่ใช้ AI ได้คุ้มที่สุดผมคิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ AI ได้คุ้มที่สุดแล้วครับ เมื่อถ้าเทียบกับมือถือเทียบกับพอมนะครับตัวนี้ใช้คุ้มสุดแล้วนะครับชอบมากส่วนในเรื่องเทคโนโลยีอื่นๆผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่แต่พอมาเจอเรื่องดีไซน์ที่ดูแฟชั่นนะครับเจอเรื่องการใช้เบส AI และเรื่องของการที่เราสามารถเซิร์ชผ่านแว่นได้เลยหรือการที่เราเชื่อมโลกระหว่างโลกความเป็นจริงกับโลกที่ผ่านแว่นที่เราเห็นผ่านตาผ่านแว่นนะเข้าด้วยกันแล้วอะ่ะอันนี้มันเป็นอีกมิติหนึ่งเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของแว่น VR เลยก็ว่าได้นะครับชอบ นอเดียีย้แต่ราคาราคาอยู่ประมาณ60,000ื่นนะครับซึ่งผมคิดว่าซัมซุงคงไม่ได้คิดว่าจะทําเลนส์สูงขึ้นมาตุ้มอย่างเดียวแน่นอนครับน่าจะทําเลนส์สูงมาก่อนเพื่อเรียกกระแสให้เห็นว่าเอ้ยของจริงมันประมาณนี้เว้ยและเดี๋ยวอาจจะมีรุ่นลองลงมาหรือเปล่าครับอาจจะเหลือแค่ส0 0หมื่นถ้าส0ม0มื่นก็ยังยังยังจับได้นะยังพอจับต้องได้ครับเหมือนเมต้าเฟสปล่อยมาช่วงช่วงแรกๆก็เกือบ3อยู่เหมือนกันครับแล้วมันก็ค่อยๆดรอป แต่ถ้าเกิดเราปล่อยรุ่นรองลงมาก่อนแล้วพอไปปล่อยรุ่นสูงเงี้ยมันมันไม่ว้าวแล้วไงนในมุมน,นะผมว่าอย่างนั้นครับก็คิดว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีครับของแว่น VR แล้วเดี๋ยวเราลองก็ไปดูกันจริงๆนะครับว่าออกมาจริงๆหน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็ฟังชันการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้และกดกระดิ่งติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับผมอยากให้คนกดไลค์ให้เยอะๆนะครับดูกันเยอะๆแล้วกดติดตาม ามกันด้วยนะครับให้ยอดไล่ย,ยอดคนดูเยอะๆนะครับขอเป้าหมายเป้าต่อไปผู้ติดตามถึง2 0 0 0 0ื่นซับสไครต์นะครับตอนนี้เราเดินทางม,มาถึง1-0,000หซับสไครต์แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับติดตามกันนะครับถ้าเกิดคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คอนเทนต์นี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับถ้าเกิดใครชอบข้อมูลแบบนี้ สนับสนุนได้ด้วยการเข้าไปซื้อของในลิงก์ในคลิปของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ผมแปะไว้หรือจะเป็นของอื่นก็ได้นะครับที่คุณต้องการจะซื้ออยู่แล้วแค่เข้าไปในลิงก์ผมและไปซื้อของชิ้นนั้นนะครับก็เป็นการสนับสนุนรายได้ส่วนหนึ่งของผมแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวงการ VR เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆครับบ๊ายบาย